ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เล่าแบบว่า เล่าเรื่องของพี่ๆท่านอื่นนะคะ ที่แบบรู้มานะคะ แต่จริงไม่จริงนั้นก็ต้องไปฟังจาก คนอื่นด้วยนะคะ ก็ประมาณว่าเหมือนกับ เรื่องเกี่ยวกับความที่ประสบ ที่พี่ๆเขาประสบกับ เรื่องของสุขภาพ นะคะ แล้วก็ ประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างพี่อ้อนเกวลินเนี่ยค่ะ ก็รู้มาว่าพี่อ้อนเกวลินนะคะ ก็ได้ขับรถ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุ ค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ ที่รู้สึกว่าที่จังหวัดชุมพรนี่แหละค่ะ ตันอยู่จังหวัดชุมพรนะคะ แต่ว่าตันอยู่ในอำเภอปะทิว ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองชุมพรนะคะ ที่ ณที่นั้นที่พี่อ้อน รถชนนะคะ ก็คือ รู้สึกว่า แยกปฐมพรนะคะ เรียกว่าแยกปฐมพรนะคะ ที่จังหวัดชุมพรนะคะ ก็รอดกันมา รอดมาได้นะคะ อยู่โรงพยาบาลก็ ในทีมของตอนนั้นยังยูนิซิตี้นะคะ ในทีมของพี่อ้อนก็ ไปเยี่ยมนะคะ แล้วส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะ เรียนเชิญพี่เจมส์ เรืองศักดิ์นะคะ พี่เจมส์เรืองศักดิ์ก็ ทำหรือไม่ทำไม่แน่ใจนะคะ อยู่ในบริษัท Unicity นะคะ คือคนที่ทำหมายถึงว่าคนที่ Active แล้วก็มี ตำแหน่งอะค่ะ แต่ที่เคยเห็นมาในคลิปนะคะ เห็นเพียงแต่ว่าพี่เจมส์เขา มาในประมาณว่า มาร่วมเดินควงหลายหลายท่านจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่จำได้พี่เจมส์นะคะ มาเดินควงกับพี่กวางค่ะ พี่กวางนะคะ พี่กวางชื่อจริงชื่อ จำไม่ได้แล้วค่ะ พี่กวางชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ ตอนนั้นพี่กวางบอกว่าพี่กวางอายุ 35 ปีนะคะ ก็ควงขึ้นเวทีนะคะ แล้วก็ไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับพี่เจมส์มากเท่าไหร่ แต่ว่าเคยได้ยินข่าวนะคะ ได้ยินข่าวพี่เจมส์ มานานเหมือนกันนะคะ ว่าเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางเครื่องบินค่ะ คือหมายถึงว่าเป็นตอนนั้นเป็นเครื่องบินตกเลยนะคะ จากที่ไหนไปที่ไหนนี่ จำไม่ได้นะคะ ไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะ รู้แต่เพียงว่าพี่เจมส์รอดมาได้นะคะ จากแบบ คิดดูอะค่ะว่า เครื่องบินตกเลยนะคะ เครื่องบินตกเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรที่ส่วนมากจะถ้าตกลงมาถ้าระเบิด ก็คือถูกระเบิด เผาไหม้ ส่วนมากก็จะเสียชีวิตกันหมดแต่ว่าพี่เจมส์รอดมาได้นะคะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็แบบว่า ก็โชคดีอะค่ะคือก็ โชคดีก็โชคดีนั่นแหละค่ะ หาโชคดี จะโชคดีหรือว่าจะ ลัคกี้ดีก็ไม่ทราบนะคะอันนี้เป็นเพลงของพี่เจมส์นะคะพี่เจมส์นี่จะอยู่ในแนวของ RS นะคะ RS ชื่อเพลง ไม่อาจเปลี่ยนใจนะคะ เมื่อก่อนฟังเพลงของพี่เจมส์นะคะเลี้ยงลูกแมวไปนะคะ ลูกแมวก็ โอ้โหพยายามพาลูกแมวไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ก่อนเล็กๆก็เคยดูกับแมวมาตั้งแต่เล็กๆนะคะเคยคิดเหมือนกันนะคะว่าโตมาอยากจะเป็นสัตวแพทย์นะคะเพราะว่า เลี้ยงอยู่แบบแมวกับสัตว์อื่นบ้างอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะคะ ผูกพันนะคะผูกพันกับสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เวลาที่มันจะตายอะค่ะ มันโดน สัตว์มันโดน ตัวอื่นกัดมาจะตายพาไปโรงพยาบาลแล้วมันไม่รอดนะคะ แล้วก็แบบพอไปฟังเพลงเศร้าๆแล้วมันก็คิดถึง แล้วก็สงสารลูกแมวอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่บอกก็รู้ว่า เธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจลึกซึ้ง ก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาช่างง่ายได้ อาจจะลบภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝังใน ใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอ ต้องเจอเขา อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอตลอดไป ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ประเภทเพลงที่ ก็มีนะคะ เยอะนะคะ สมัยก่อนมีเคยฟังนะคะ จะไม่รู้เพลงอะไรบ้างนะคะ คือหมายถึงว่าเขาแต่งเพลงมาตอนแรกขึ้นเพลงมา แล้วเวลาจะจบ จบไปโดยที่ว่าไม่ได้จบเองอะค่ะ จบไปแบบเสียงมันจะหายไปหาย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 ไปเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเองอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ เยอะนะคะ สมัยก่อนเยอะนะคะ แล้วก็มา สังเกตเพลงหลังๆ ก็จะเป็นเพลงที่ ขึ้นมาเลยค่ะ คือหมายถึงว่า เพลงที่ร้องขึ้นมาเลย มันก็เลยเป็นการที่เวลาเอามาร้องเพลงเอง มันก็ยากค่ะ เพราะว่ามันไม่มีดนตรี ข้างหน้า หน้าเพลงให้เลย อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณว่า ร้องว่าเพลงอะไรนะคะ ไม่รู้ค่ะจำไม่รู้เพลงอะไรบ้างค่ะ มีค่ะ เพลงของพี่ บอดี้พี่ตูนเนี่ยค่ะมีไปค่ะ เพลงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ถึงจะคาราโอเกะจะขึ้นมาก่อนเดี๋ยวก็ขึ้นมาก็จะลง ขึ้นยากขึ้นหมายถึงขึ้นเพลงยากค่ะ โอเคบ๊ายบาย